อัญญาบอนสีสวัสดีครับวันนี้พามาดูไม้ หัวครับที่เราทำการปลูกจากไม้หัว หลังจากวันนั้นนะครับเพิ่งเห็นแค่1ใบนะครับหรือแทงบอดขึ้นมายังไม่กลาง3 วันผ่านมานะครับก็มี ต้นที่2ต้น ใบที่2ใบที่3ตามมานะครับก็นี้เห็น ที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นชุดของที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นของอีเหนานะครับ จะเห็นว่าอีกซีกนึงยังไม่มีต้นไหนเกิดนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นสายพันธุ์อื่นตอนนี้ยังไม่มั่นใจนะครับว่ามีสายพันธุ์ไหนบ้างเนื่องจากว่า ทำการรื้อแล้วก็เทปน กันไปปนกันมานะครับหลายรอบ ก็จะ ไม่ทราบ ชนิดที่แน่นอนนะครับ ก็จะมีนพเก้าด้วย นพเก้ากับเกิดมาใหม่ก็สวยนะครับ สำหรับใครที่จะรื้อไปปลูกนะครับเห็นเกิดขึ้นมาใหม่วันนี้ก็ให้เขา ได้สะสมอาหารสักนิดนึงก่อนนะครับที่จะทำการรื้อไปปลูก สาเหตุที่ให้สะสมอาหารก่อนนะครับ การ ใช้สารอาหารในการงอกขึ้นมานะครับ ค่อนข้างที่จะใช้ไปเยอะนะครับสำหรับ หัวของบอนสีต้องหาอาหารใหม่ไปเติมนะครับ ถ้าหาอาหารใหม่ไปเติมแล้วเขาก็จะ หัวเขาก็จะสมบูรณ์นะครับพอเราได้สัก 1-2 เดือนค่อยทำการรื้อไปปลูกใหม่นะครับก็จะเห็นว่าหน่อเขาค่อนข้างที่จะโตสูง ปลายมาแต่เล็กเลยนะครับใบดำ ดำก็ดำเงาสวย จริงๆแล้วถ้าปลูกไม่มีอะไรคุมนะครับจะแตกหน่อได้เร็วกว่าแต่ถ้าปลูกอะไรมีอะไรคุมนะครับ ปลูกแล้วมีฟางคุมด้วย แตกหน่อช้าก็จริงแต่ว่าความชุ่มชื้นยังมี เขาก็จะ ทนได้ เนื่องจากว่าถ้าฝนไม่ตกนะครับ บริเวณนี้ก็จะมีดินที่เป็นดินแห้งๆนะครับ นี่คือฝนตกแต่ว่าพอสายๆมาก็เป็นดินแห้งแล้ว แต่ถ้าโซนไหนที่อยู่ใกล้ตรงฟางคุมนะครับเขาก็ยังเปียกอยู่ ดังนั้นการปลูกบอนสี ต้องรักษาความชื้นนะครับเป็นอันดับหนึ่ง แล้วก็ต้อง รดน้ำทุกวัน คือรักษาความชื้นให้ได้แล้วก็รดน้ำทุกวันตัวนี้คือเริ่มโทรมแล้วนะครับอาจจะร้อนนะครับ แล้วเรา รดน้ำได้ไม่ทั่วถึงเพียงพอแต่อัตราการเจริญเติบโตนะครับสู้ที่แดดจัดๆไม่ได้เพราะบอนสีต้องการแดดแต่ว่าถ้าแดดเยอะๆต้องรดน้ำให้ได้เยอะๆจริงๆ แต่ถ้ารดน้ำไม่ได้นะครับสู้แบบร่มๆแบบนี้ไม่ได้นะครับ ร่มๆแบบนี้ก็ต้องรดน้ำเยอะจริงๆในส่วนของ ในช่วงที่ไม่มีฝน ในส่วนที่ปลูกในร่มนะครับ ก็จะมีข้อดีคือเขาไม่ค่อยทิ้งใบ แต่ว่าการรดน้ำยังต้องรดเยอะเท่าเดิมนะครับ เนื่องจากว่าใต้ร่มไม้อย่างนี้เลยนะครับ ต้นไม้ก็ใช้ น้ำเช่นกัน พอตรงไหนเริ่มมีน้ำนะครับเขาจะเริ่มชอนไชรากมาหาบริเวณนั้น แรกๆอาจจะยังไม่แย่ง บอนสีเราสักเท่าไหร่แต่หลังๆมานะครับ เขาแทงรากขึ้นมาได้แล้วเขาก็จะแย่งน้ำไปเยอะก็ บริเวณด้านนอกกับด้านในนี้ ด้านนอกยังต้องรดน้ำน้อยกว่าบริเวณที่ใต้ร่มไม้นะครับ เพราะรากของต้นไม้จะไปหากินในบริเวณ ร่มเงาของตัวเอง ก็ดีของการปลูกในพื้นที่ร่มใต้ร่มไม้นะครับ คือเขาทิ้งใบไม่ค่อยเยอะในช่วงที่อากาศร้อนๆนะครับ จะไม่ค่อยทิ้งใบสักเท่าไหร่ แต่ถ้าหากเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ การปลูกใต้ต้นไม้แบบนี้จะได้แสงไม่ค่อยเพียงพอ การเจริญเติบโตเทียบระหว่างในร่มกับ พื้นที่แดดจัดๆนะครับ พื้นที่แดดจัดๆจะโตได้เร็วกว่าพื้นที่ที่อยู่ในร่ม เนื่องจากว่าใช้ แสงในการสังเคราะห์แสงปรุงอาหาร ในทางกลับกันนะครับ ถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนนะครับ แสงมีเยอะเพียงพอนะครับ แต่ว่าปริมาณน้ำในดินนะครับ ในพื้นที่ร่มไม้จะมีปริมาณน้ำได้เยอะกว่า เนื่องจากว่าถ้าเราลดน้ำลงไปนะครับ ส่วนหนึ่งถ้ายังไม่โดนแดดโดยตรงน้ำก็ไม่ระเหยมาก ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือ ถ้า อยู่ด้านนอกนะครับ ไม่มีร่มไม้บังนะครับ แดด โดนกับดินโดยตรงก็น้ำก็ระเหยได้เร็ว วันนี้สวนบอนสีกลางแจ้งอาจจะยังไม่สวยนะครับ แต่รออีกสักนิดนึงนะครับ ใบเขาจะเริ่มเต็มประมาณสัก อีก2 สัปดาห์นี้ก็จะเริ่มมีความสวยนะครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้ก็มีฝน แต่พ่อค้าก็ยังไม่ได้รดน้ำเลยนะครับ ระบบสปริงเกอร์ก็ ดึงสายไว้ยังไม่ได้ทำให้เรียบร้อย แต่ว่าพอดีมีฝนช่วยก็เลยยังไม่ได้เร่งมาก เริ่มเข้าหน้าฝนแล้วนะครับ หลายๆท่านก็คงจะเห็นบอนสีของที่ ท่านปลูกทิ้งไว้นะครับ เริ่มโตขึ้นมาเองนะครับ เริ่มงอกขึ้นมาใหม่ เป็นช่วงฤดูนี้คือ จริงๆแล้วก่อนหน้านี้นะครับ ตอนที่เขายุบต้องรีบเปลี่ยนดินไว้ก่อน หลังจากฝนตกมาเดี๋ยวเขาจะงอกขึ้นมาเอง ไปสวยๆแดงๆนะครับ เป็น รักเอยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยด่างเท่าไหร่นะครับ ก็มีบางส่วนที่ด่างตัวนี้ก็คือ แล้วแต่ละโซนนะครับ ส่วนใหญ่ก็คือจริงๆตอนซื้อมาก็ด่างแล้วก็มาผ่าก็ด่าง แต่พอสักพักหนึ่ง เขาก็ไม่ด่าง ความเป็นพุ่มเป็นกอเมื่อฝนมานะครับเขาจะโตขึ้นมาเร็วๆ แบบนี้นะครับ สังเกตได้นะครับ มาอัปเดตให้ดูทุกๆ3 หรือ 4 วันความแตกต่างก็จะค่อนข้างที่จะเยอะ สำหรับบอนสีที่เลี้ยงนอกตู้ในช่วงนี้นะครับ นี่น่าจะเป็นลูกไม้นะครับเพราะถ้าจำชื่อไม่ได้ ทีนี้ก็เป็นบอนสีชิ้นผ่านะครับ ที่ผ่าเท่าเม็ดเท่าโพดแล้วไม่งอกนะครับ ก็มาวางไว้ เอา ดินกลบไว้นิดนึงนะครับสำหรับปีที่แล้ว ผ่านมา1 ปีนะครับ หลังจากปีนี้ก็เริ่มงอกมานะครับ งอกมาก็ฟอร์มโตบ้าง โตบ้างไม่โตบ้างนะครับ แต่ว่าหลังจากปีนี้ไปแล้ว ความโตของเขาก็ค่อนข้างที่จะโต เนื่องจากว่าเขาผ่านมา1 ปีนะ ไหนๆก็มาแล้วนะครับ ดูหัวเขาสักนิดนึง หัวเขาโตแค่ไหน เขามีหน่อ ตอนนี้เขามีหน่อแล้วนะครับ หัวยังไม่โตนะครับ เทียบกับอายุ1 ปีที่เราเลี้ยงแบบเลี้ยงทิ้งเลี้ยงขว้างนะครับ ก็คือให้เขาหากินตามอัธยาศัย เขาจะมีหน่อมีหัวแค่ประมาณนี้นะครับ1 ปี แต่ถ้าใครเลี้ยงมาครบ1 ปีหัวเท่านี้นะครับ น่าจะเป็นเพราะดินไม่ดีนะครับ ลองเปลี่ยนดินใหม่ ตั้งแต่ต้นปีก่อนที่จะถึงหน้าฝนนะครับ เขาจะโตได้เยอะแล้วก็หัวเขาจะโต เนื่องจากว่าที่เราปลูกในตู้นะครับ หัวเขาค่อนข้างที่จะโต เนื่องจากว่าเราก็ดูแลค่อนข้างที่จะดีดินดี ระบบน้ำก็คือเราขังน้ำไว้ไม่ให้ขาดนะครับ เป็นบอนรุ่นเก่าๆรุ่นแรกนะครับ ที่ทำการ รื้อมาปลูกไว้ในบริเวณนี้ อย่างมณีจันทร์ด่างนะครับเมื่อปีที่แล้วเราก็ถอนไปขายต่างประเทศไปเกือบหมดแล้วนะครับ ปีนี้ก็ยังมีหลงเหลืออยู่นะครับ ก่อนการนำเสนอขออนุญาตชี้แจงเราจะส่งแบบแพ็คทั้งกระถางห่อด้วยกระดาษลังแพ็คลงกล่องกระดาษจะส่งพัสดุอีเมลโดยไปรษณีย์ไทยค่าจะส่งเหมา 1-3 กระถางคิดที่50 บาทรับ4กระถางขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีอัญญาบอนสีอยู่ที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นระยะเวลาในการจัดส่งภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันออกเฉียงเหนือใช้เวลา 1-2 วัน ส่วนภาคใต้ใช้เวลา 2-4 วันขึ้นอยู่กับระยะทางอัญญาบอนสีมีบริการเก็บเงินปลายทางไว้ให้บริการไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มสำหรับกรณีเก็บเงินปลายทางขอชี้แจงเพิ่มเติมเนื่องจากอัญญาบอนสีเน้นจำหน่ายไม้ที่อยู่ในคลิปเนื่องจากเป็นไม้ฟอร์มโตแต่ละกระถางจะมีความแตกต่างกันจำนวนต้นจำนวนหน่อขนาดลำต้นความด่างความป้ายจำนวนใบและราคาไม่เท่ากันดังนั้นลูกค้าต้องจดจำ EP และหมายเลขกระถางที่ลูกค้าต้องการเพื่อให้ได้บอนสีสวยๆต้นที่อยู่ในคลิปด้านบนขวามือเป็นหมายเลข EP และวันที่ที่ทำการรับชมด้านล่างขวามือเป็นช่องทางในการติดต่อสื่อสารเป็นเบอร์โทรเบอร์โทรนี้สามารถแอดไลน์ได้หรือจะทำการโทรเข้ามาให้ทางอัญญาบอนสีแอดไลน์ให้ก็ได้เช่นกันสำหรับวันนี้เรามาเริ่มกันที่กระถางที่1ครับ เจ้าฟ้ากุ้งฟอร์ม2ต้นในกระถางเจ้าฟ้ากุ้งฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางนี้ขัดสีสวยๆ เจ้าฟ้ากุ้งกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 110 บาทครับเจ้าฟ้ากรุงกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง รวยล้นฟ้ากระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถางรวยล้นฟ้ากระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถางกำลัง หลอดใหม่กำลังมา รวยล้นฟ้ากระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับรวยล้นฟ้ากระถางที่1ให้ไปที่ราคา110 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง ปราสาททองกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถางปราสาททองกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถาง ปราสาททองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับปราสาททองกระถางที่1ให้ไปที่ราคา110 บาทครับ ปราสาททองกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางเช่นกันปราสาททองกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถาง ปราสาททองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับปราสาททองด่างกระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับ โชคเพิ่มทรัพย์ฟอร์ม1ต้นในกระถางโชคเพิ่มทรัพย์ฟอร์ม1ต้นในกระถางโชคเพิ่มทรัพย์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับโชคเพิ่มทรัพย์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับฟอร์ม1ต้นโตๆในกระถาง ทรัพย์พนมกระถางที่1ฟอร์ม1ต้นในกระถางทรัพย์พนมกระถางที่1ฟอร์ม1ต้นในกระถางเป็นทรัพย์พนมใบยาว ทรัพย์พนมกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับทรัพย์พนมกระถางที่1ให้ไปที่ราคา110 บาทครับ ทรัพย์พนมกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางทรัพย์พนมกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางทรัพย์พนมกระถางนี้เป็นทรัพย์พนมใบยาว กระถางนี้ให้ไปที่ราคา130 บาทครับทรัพย์พนมกระถางที่2ให้ไปที่ราคา130 บาทครับฟอร์ม2ต้นโตๆในกระถาง เทราปตีฟอร์มกอฟอร์ม5ต้นในกระถางเทราปตีฟอร์มกอฟอร์ม5ต้นในกระถาง เทราปตีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา180 บาทครับ ฟอร์ม5ต้นในกระถางตกต้นละ30 บาท ใครอยากได้ต้นที่เป็นกอเร็วๆนะครับนำไปใส่ สำหรับกระถางนี้นะครับใส่ได้ถึงกระถาง12นะครับ กระถาง10กำลังพอดี ใส่ปุ๊บนะครับเขาก็จะโตเร็วแล้วก็กัดสีได้สวยกว่านี้เนื่องจากว่าธาตุอาหารตอนนี้นะครับ น่าจะเริ่มน้อยสำหรับขนาดลำต้น สำหรับพุ่มขนาดนี้ กระถางนี้ให้ไปที่ราคา180ครับเทราปตีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา180 บาทครับ องค์หญิงท่อฟันลุ้นป้ายฟอร์ม2ต้นในกระถางกับ1หน่อ องค์หญิงทอฝันกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถางกับ1หน่อผมเป็นองค์หญิงทอฝันล้นป้ายก็ป้ายแบบนี้นะครับ กระถางนี้ให้ไปที่ราคา59 บาทครับองค์หญิงทอฝันกระถางนี้ให้ไปที่ราคา59 บาทครับองค์หญิงทอฝันกระถางที่1องค์หญิงทอฝันกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถาง องค์หญิงทอฝันกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางองค์หญิงทอฝันกระถางนี้ให้ไปที่ราคา59 บาทครับเป็นองค์หญิงทอฝันสายลุ้นนะครับป้ายแต่ว่าไม่สวยกระถางนี้ให้ไปที่ราคา59 บาทครับ องค์หญิงทอฝันกระถางที่2พรพุทธะฟอร์ม1ต้นในกระถางโตๆพรพุทธะฟอร์ม1ต้นในกระถาง พรพุทธะกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับพรพุทธะกระถางที่1ให้ไปที่ราคา100 บาทครับ พรพุทธะกระถางที่2ฟอร์ม1ต้นกับ1หน่อพรพุทธะกระถางที่2ฟอร์ม1ต้นกับ1หน่อพรพุทธะกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับพรพุทธะกระถางที่2ให้ไปที่ราคา110 บาทครับ ชายชนกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถางชายชนกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถางชายชนกระถางนี้ให้ไปที่ราคา130 บาทครับชายชนกระถางที่1ให้ไปที่ราคา130 บาทครับ ชายชนกระถางที่2ฟอร์ม1ต้นโตๆในกระถางชายชนกระถางที่2ฟอร์ม1ต้นโตๆในกระถางชายชนกระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับชายชนกระถางที่2ให้ไปที่ราคา120 บาทครับ ชายชนกระถางที่3ฟอร์ม2ต้นในกระถางชายชนกระถางที่3ฟอร์ม2ต้นในกระถาง ชายชนกระถางนี้ให้ไปที่ราคา140 บาทครับชายชนกระถางที่3ให้ไปที่ราคา140 บาทครับ หนุมานขัดสมาธิฟอร์ม2ต้นในกระถาง หนุมานขัดสมาธิฟอร์ม2ต้นในกระถางหนุมานขัดสมาธิกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับ หนุมานขัดสมาธิกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง ยักษ์สัทธาศูนย์ฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อ ยักษ์สัทธาศูนย์ฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อยักษ์สัทธาศูนย์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับยักษ์สัทธาศูนย์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับ สุรเสนฟอร์ม2ต้นในกระถางสุรเสนกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถางสุรเสนกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับสุรเสนกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง สุรเสนฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อในกระถางสุรเสนกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อในกระถาง สุรเสนกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับสุรเสนกระถางที่2ให้ไปที่ราคา90 บาทครับ เขื่อนสิริกิติ์ฟอร์ม2ต้นในกระถางเขื่อนสิริกิติ์กระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถาง เขื่อนสิริกิติ์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับเขื่อนสิริกิติ์กระถางที่1ให้ไปที่ราคา100 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถางเขื่อนสิริกิติ์กระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางเขื่อนสิริกิติ์กระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถาง เขื่อนสิริกิติ์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับเขื่อนสิริกิติ์กระถางที่2ให้ไปที่ราคา90 บาทครับ สหัสเดชะฟอร์ม8ต้นในกระถางเป็นฟอร์มกอสหัสเดชะ ยุบแล้วเกิดใหม่นะครับเป็นฟอร์มกอ ฟอร์ม8ต้นในกระถางสหัสเดชะกระถางที่1กระถางนี้ให้ไปที่ราคา130 บาทครับสหัสเดชะกระถางที่1ให้ไปที่ราคา130 บาทครับพุ่มสวยๆ ใบดกๆไปเยอะๆแบบนี้กระถางนี้ให้ไปที่ราคา130 บาทครับกระถางที่1สหัสเดชะกระถางที่2มีทั้งสหัสเดชะและกวนอิมรวมกัน สหัสเดชะและกวนอิมกระถางนี้ฟอร์ม6ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา130 บาทครับสหัสเดชะกับกวนอิมกระถางที่2ให้ไปที่ราคา130 บาทครับ จบพระนครกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถางจบพระนครกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถางจบพระนครกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับจบพระนครกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถางฟอร์มโตๆใบดกๆจบพระนครกระถางที่1จบพระนครกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางจบพระนครกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถาง จบพระนครกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับจบพระนครกระถางที่2ให้ไปที่ราคา110 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง พรเจ้าสัวฟอร์ม1ต้นโตกับ1ต้นเล็กกับ1หน่อด้านล่าง พรเจ้าสัวฟอร์ม1ต้นเล็ก1ต้นโต พรเจ้าสัวกระถางนี้ฟอร์ม3ต้นฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา69 บาทครับพรเจ้าสัวกระถางนี้ให้ไปที่ราคา69 บาทครับฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อ หนุมานออกศึกฟอร์ม3ต้นในกระถางหนุมานออกศึกฟอร์ม3ต้นในกระถางหนุมานออกศึกกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับ หนุมานออกศึกกระถางนี้ไปที่ราคา110 บาทครับฟอร์ม3ต้นในกระถาง ธิดาแม่กองฟอร์ม1ต้นกับ1หน่อในกระถางธิดาแม่กองฟอร์ม1ต้นกับ1หน่อในกระถางธิดาแม่กองกระถางที่1กระถางนี้ ให้ไปที่ราคา90 บาทครับธิดาแม่กองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับฟอร์ม1ต้นกับ1หน่อ ธิดาแม่กองกระถางที่2ฟอร์ม1ต้นโตกับ1ต้นเล็กธิดาแม่กองฟอร์ม2ต้นในกระถางฟอร์ม1ต้นโตกับ1ต้นเล็กธิดาแม่กองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับธิดาแม่กองกระถางที่2ให้ไปที่ราคา100 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง ช้างเอราวัณกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถาง ช้างเอราวัณกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถางช้างเอราวัณกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับ ช้างเอราวัณกระถางที่1ให้ไปที่ราคา90 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางที่1ช้างเอราวัณกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางเช่นกันช้างเอราวัณกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถาง ช้างเอราวัณกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับช้างเอราวัณกระถางที่2ให้ไปที่ราคา90 บาทครับ ช้างเอราวัณกระถางที่3ฟอร์ม2ต้นในกระถางช้างเอราวัณกระถางที่3ฟอร์ม2ต้นในกระถาง ช้างเอราวัณกระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับช้างเอราวัณกระถางที่3ให้ไปที่ราคา80 บาทครับ ฟอร์ม2ต้นในกระถาง พรหมพิมานฟอร์ม3ต้นในกระถางพรหมพิมานฟอร์ม3ต้นกับ1หน่อในกระถางพรหมพิมานกระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับ พรหมพิมานกระถางที่1ให้ไปที่ราคา120 บาทครับ ฟอร์ม3ต้นกับ1หน่อ พรหมพิมานกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นโตๆในกระถางพรหมพิมานกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นโตๆในกระถาง พรหมพิมานกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับพรหมพิมานกระถางที่2ให้ไปที่ราคา110 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง หลวงปู่แหวนฟอร์ม1ต้นกับ1หน่อในกระถางหลวงปู่แหวนฟอร์ม1ต้นกับ1หน่อในกระถางเริ่มกัดสีมาแล้ว หลวงปู่แหวนกระถางที่1กระถางนี้ให้ไปที่ราคา 100 บาทครับหลวงปู่แหวนกระถางที่1ให้ไปที่ราคา100 บาทครับฟอร์ม1ต้นกับ1หน่อ หลวงปู่แหวนกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางหลวงปู่แหวนกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถาง หลวงปู่แหวนกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับหลวงปู่แหวนกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางให้ไปที่ราคา110 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง ธิดาสวรรค์ฟอร์ม ธิดาสวรรค์ฟอร์ม2ต้นในกระถางธิดาสวรรค์กระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถาง ธิดาสวรรค์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับธิดาสวรรค์กระถางที่1ให้ไปที่ราคา110 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถางธิดาสวรรค์กระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางฟอร์มโตๆธิดาสวรรค์กระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางฟอร์มโตๆ ธิดาสวรรค์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับธิดาสวรรค์กระถางที่2ให้ไปที่ราคา120 บาทครับ บูรพาราชันฟอร์ม2ต้นในกระถางบูรพาราชันกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถางบูรพาราชันกระถางที่1ให้ไปที่ราคา110 บาทครับบูรพาราชันกระถางที่1ให้ไปที่ราคา110 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถางฟอร์ม2ต้นโตๆใบดกๆบูรพาราชันกระถางที่2ฟอร์ม1ต้นโตกับ1ต้นเล็กบูรพาราชันกระถางที่2ฟอร์ม1ต้นโตกับ1ต้นเล็ก บูรพาราชันกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับบูรพาราชันกระถางที่2ให้ไปที่ราคา100 บาทครับ พญานาคราชกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นกับ2หน่อหน่อด้านนี้กับหน่อที่เพิ่งโผล่ขึ้นมา พญานาคราชฟอร์ม2ต้นกับ2หน่อพญานาคราชกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับ พญานาคราชกระถางที่1ให้ไปที่ราคา90 บาทครับ พญานาคราชกระถางที่2ฟอร์ม1ต้นโตกับ4ต้นเล็กๆพญานาคราชกระถางที่2ฟอร์ม1ต้นโตกับ4ต้นเล็ก พญานาคราชกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับพญานาคราชกระถางที่2ให้ไปที่ราคา100 บาทครับ ขวัญดาวฟอร์ม3ต้นกับ1หน่อในกระถางขวัญดาวฟอร์ม3ต้นกับ1หน่อในกระถางขวัญดาวกระถางนี้ให้ไปที่ราคา เริ่มกัดสีมาแล้วกระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับขวัญดาวกระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับ พระโมคคัลลานะฟอร์ม2ต้นในกระถางพระโมคคัลลานะฟอร์ม2ต้นในกระถาง พระโมคคัลลานะกระถางที่1ให้ไปที่ราคา80 บาทครับพระโมคคัลลานะกระถางที่1ให้ไปที่ราคา80 บาทครับ พระโมคคัลลานะกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางพระโมคคัลลานะกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถาง พระโมคคัลลานะกระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับพระโมคคัลลานะกระถางที่2ให้ไปที่ราคา80 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง จังหวัดพิษณุโลกฟอร์ม2ต้นในกระถางจังหวัดพิษณุโลกฟอร์ม2ต้นในกระถาง จังหวัดพิษณุโลกกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับจังหวัดพิษณุโลกฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับ กัดสีมาแล้ว พิษณุโลกกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางพิษณุโลกกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางพิษณุโลกกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับพิษณุโลกกระถางที่ 2 ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับฟอร์ม 2 ต้นในกระถาง พันท้ายนรสิงห์กระถางที่ 1 ฟอร์ม 2 ต้นในกระถางพันท้ายนรสิงห์กัดสีมาแล้ว พันท้ายนรสิงห์ฟอร์ม 2 ต้นในกระถางกระถางที่ 1 ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับพันท้ายนรสิงห์กระถางที่ 1 ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับฟอร์ม 2 ต้นในกระถาง พันท้ายนรสิงห์กระถางที่ 2 ฟอร์ม 2 ต้นในกระถางเป็นฟอร์มโต พันท้ายนรสิงห์กระถางที่ 2 กัดสีมาแล้วสวยๆ ฟอร์ม 2 ต้นในกระถางพันท้ายนรสิงห์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา 100 บาทครับพันท้ายนรสิงห์กระถางที่ 2 ให้ไปที่ราคา 100 บาทครับฟอร์ม 2 ต้นในกระถาง แก้วมณีกระถางที่ 1 ฟอร์ม 2 ต้นในกระถางแก้วมณีกระถางที่ 1 ฟอร์ม 2 ต้นในกระถางหลอดใหม่มากัดสีสวยๆแก้วมณีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับแก้วมณีกระถางที่ 1 ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับฟอร์ม 2 ต้นในกระถางแก้วมณีกระถางที่ 2 ฟอร์ม 2 ต้นในกระถางแก้วมณีกระถางที่ 2 ฟอร์ม 2 ต้นในกระถาง แก้วมณีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 80 บาทเช่นกันครับแก้วมณีกระถางที่ 2 ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับฟอร์ม 2 ต้นในกระถาง นกหัสดายุฟอร์ม 3 ต้นในกระถางนกหัสดายุฟอร์ม 3 ต้นในกระถางกับอีก 1 หน่อ นกหัสดายุกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 110 บาทครับนกหัสดายุกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 110 บาทครับฟอร์ม 3 ต้นในกระถาง นางผิวกระถางที่ 1 ฟอร์ม 2 ต้นในกระถางกับ 1 ต้นเล็กเป็นเพชรจรัสแสง นางผิวฟอร์ม 2 ต้นในกระถางกับเพชรจรัสแสงต้นเล็กนะครับเป็น ต้นเป็นไม้ที่มากับดินปลูกนะครับเขามาแตกต้นเขามาเกิดใหม่ที่นี่ นางผิวกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 110 บาทครับนางผิวกระถางที่ 1 ให้ไปที่ราคา 110 บาทครับฟอร์ม 2 ต้นในกระถาง นางพลิ้วกระถางที่ 2 ฟอร์ม 2 ต้นในกระถางเช่นกันนางพลิ้วกระถางที่ 2 ฟอร์ม 2 ต้นในกระถาง นางพลิ้วกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 110 บาทครับนางพลิ้วกระถางที่ 2 ให้ไปที่ราคา 110 บาทครับ ฟอร์ม 2 ต้นในกระถาง ขุมทองกระถางที่ 1 ฟอร์ม 1 ต้นในกระถางขุมทองฟอร์ม 1 ต้นในกระถางกัดสีที่สวย ขุมทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 100 บาทครับขุมทองกระถางที่ 1 ให้ไปที่ราคา 100 บาทครับ ขุมทองกระถางที่ 2 ฟอร์ม 1 ต้นในกระถางขุมทองกระถางที่ 2 ฟอร์ม 1 ต้นในกระถาง ขุมทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 100 บาทครับขุมทองกระถางที่ 2 ให้ไปที่ราคา 100 บาทครับ ฟอร์ม 1 ต้นในกระถาง เทพเทวากระถางที่ 1 ฟอร์ม 1 ต้นโตกับ 1 ต้นเล็ก ด่างสวยๆเทพเทวากระถางนี้ให้ไปที่ราคา 100 บาทครับเทพเทวากระถางที่ 1 ฟอร์ม 1 ต้นโตกับ 1 ต้นเล็ก กระถางนี้ให้ไปที่ราคา 100 บาทครับ เทพเทวากระถางที่ 2 ฟอร์ม 1 ต้นในกระถางเทพเทวากระถางที่ 2 ฟอร์ม 1 ต้นในกระถางเทพเทวากระถางนี้ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับเทพเทวากระถางที่ 2 ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ มงกุฎราชัน ฟอร์ม3ต้นในกระถางมงกุฎราชันกระถางที่1ฟอร์ม3ต้นในกระถาง มงกุฎราชันกระถางนี้จัดโปรให้ที่ราคา59 บาทครับมงกุฎราชันกระถางนี้จัดโปรให้ที่ราคา59 บาทครับมงกุฎราชันกระถางที่1มงกุฎราชันกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นกับ2หน่อมงกุฎราชันกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นกับ2หน่อมงกุฎราชันกระถางนี้จัดโปรให้ที่ราคา59 บาทครับมงกุฎราชันกระถางที่2จัดโปรให้ที่ราคา59 บาทครับ วิจิตรจินดาฟอร์ม1ต้นโต กับ1ต้นเล็กด้านล่าง ป้ายสวยๆวิจิตรจินดากระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับวิจิตรจินดากระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับฟอร์มโตๆใบโตๆขุนสุภากระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถางกับ1หน่อฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อหน่อเขาสูงแล้ว เรียกเป็นต้นก็ได้เป็นฟอร์ม2ต้นโตกับ1ต้นเล็ก คุณสุภากระถางนี้ให้ไปที่ราคา คุณสุภากระถางนี้นะครับ เราทำการเติมดินให้ เมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้วนะครับสังเกตหลอดใหม่ของเขานะครับโตสวย โดยปกติแล้วเขาก็ถ้าโตเต็มที่แล้วเขาเริ่มจะยุบนะเริ่มจะสีซีดลงเนื่องจากว่าธาตุอาหาร ในกระถางน้อยลงนะครับ ถ้าฟอร์มโตๆฟอร์มล้นกระถางแบบนี้ เขามักจะซีดแล้วก็ หลอดใหม่ก็จะเล็กลง แต่สำหรับเมื่อเราเติมดินใหม่เขาลงไปนะครับให้เขาให้เต็มกระถางแบบนี้ บอนสีเราก็เติมสวยดังนั้นนะครับลูกค้าแนะนำให้ใส่กระถาง10 นิ้วขึ้นไป แล้วก็เติมดินให้เต็มๆไม่ใช่ใส่กระถาง10 นิ้วแต่ว่าดินอยู่ครึ่งกระถาง แบบนี้บอนสีก็จะไม่ค่อยโตนะครับตอนนี้ก็ไปสังเกตดินที่บ้านของลูกค้านะครับ หากดินประมาณครึ่งกระถางนะครับความกระถางลงนะครับเติมดินด้านล่างแต่หากดิน เขาอยู่ปิ่มๆนะครับสามารถเติมได้แต่ว่าถ้า ลองจิ้มดูแล้วนะครับหัวบอนสีอยู่ลึกๆลึกเกินไปก็ ทำการเติมดินด้านล่างนะครับโดยการใช้2 นิ้วหนีบ บอนสีไว้อย่างนี้แล้วก็คว่ำกระถางลงไปนะครับ แล้วก็ทำการเติม ดึงกระถางออกจากนั้นก็ค่อยไปวางนะครับ เติมดินลงในกระถางแล้วค่อยนำตุ้มแบบนี้ไปวางอีกทีหนึ่ง ก็ค่อยๆเติมสำหรับ แต่ถ้าเป็นต้นโตๆนะครับก็ต้องมีผู้ช่วยนะครับสำหรับดึงกระถางออกหากไม่มีผู้ช่วยก็จะดึงยากนิดหนึ่ง คุณสุภาฟอร์มโตๆกระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับ2ต้นโตครับ1ต้นเล็ก คุณสุภากระถางที่1ให้ไปที่ราคา120 บาทครับฟอร์มใบดกๆฟอร์มกอแน่นๆคุณสุภากระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางคุณสุภากระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถาง หลอดใหม่กำลังจะกลาง คุณสุภากระถางนี้ให้ไปที่ราคา 120 บาทเช่นกันครับฟอร์มสวยๆฟอร์มโตๆฟอร์มใบดกๆแข็งแรงก้านเด็ดโตๆ กระถางนี้ให้ไปที่ราคา 120 บาท เป็นกระถางสุดท้ายสำหรับ EP นี้ ลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อบอนสีติดต่อมาที่ 0876115169 เป็นทั้งไลน์และเบอร์โทร ลูกค้าจะทยอยเลือกจาก ในคลิปทีละต้น 2 ต้น แล้วก็ฝากพ่อค้าไว้ก่อนจนกว่าจะได้ครบตามจำนวนที่ลูกค้าต้องการ และค่อยให้พ่อค้าจัดส่งให้ทีเดียวก็ได้ หรือใครที่นะครับเงินเดือนออกตอนสิ้นเดือนก็จองไว้ก่อนได้เนื่องจากว่า บางต้นบางสายพันธุ์นะครับ ก็ไม่ได้มียกบ่อยๆ เจอตอนไหนครับจองไว้ได้เลย พ่อค้ามีพื้นที่รับฝากให้แต่พ่อค้าก็ไม่ได้คิดค่ารับฝากแต่อย่างใด สำหรับวันนี้ทางอัญญาบอนสีเขากล่าวคำว่าสวัสดีครับ